สวัสดีครับคุณผู้ชมครับเพื่อนๆครับ คลิปนี้จะพาไปดู langrisser บัญชีตามใจฉันนะครับ ที่เราแล้วมาส่วนใหญ่จะเป็นบัญชีตามใจกูนะ วันนี้ไปดูบัญชีตามใจฉัน อ่าเข้าโลกของ langrisser ไปเลย บัญชีตามใจฉันเนี่ยเป็นอีกบัญชีหนึ่งที่เล่นเหมือนจะเล่นเป็นเป็นบัญชีแรกเลยนะฮะก็เพราะฉะนั้นอ่าอันเนี้ยจะได้ตัวละครอะไรจะได้เยอะหน่อยเลเวลอะไรก็พลังก็จะได้เยอะหน่อยนะครับ ตัวละครก็จะเยอะหน่อยเนี่ยตัวละครมีเยอะเนี่ยนะครับ อันนี้คือบัญชีนี้นะก็อยากเล่นตัวละครหลายๆตัวนะครับ ก็เลยเล่นไปเล่นมาเพิ่มมันกลายเป็นหลายบัญชีเลยสามบัญชีสี่บัญชี ไปอยู่ใน iPad สักบัญชีหนึ่งยังกำลังหาทางโอนย้ายมาไว้ในมีแพดหกเลยนะยังย้ายไม่ได้นะครับนะวันนี้ก็เข้ามามาดูบัญชีตามใจฉันเนี่ยก็จะพาผู้ชมไปดูไอ้ไอ้อะไรอะภารกิจนี่ภารกิจนี่ทำไปมั่งแล้วนะครับทำมามั่งแล้วนะครับทำมาเมื่อเช้ามั่งแล้วนะครับเหลือไปเท่าไหร่ก็พอเข้ามาช่วงกลางวันช่วงบ่ายก็เลยได้ได้รับอาหารกลางวันนะครับ อาหารกลางวันนะก็คืออะไรนะแฮมเบอร์เกอร์นะครับสำหรับเติมพลัง ก็อาจจะพามาดูตรงนี้ร้านค้าเออร้านค้านี่เมื่อเช้าเข้ามาก็เนี่ยซื้อไปแล้วแล้วนิดหน่อยแต่สังเกตเห็นไหมครับว่าอะไรที่เป็นใช้เพชรเพชรสีรุ้งเนี่ยแอดจะไม่ใช้ไม่ซื้อเพราะเพชรสีรุ้งนี่จะเก็บเอาไว้สำหรับซื้อแลกเปลี่ยนเป็นการ์ดไอ้การ์ดสีทองไว้อัญเชิญนะครับ ก็ไปดูนี่นะเกียรติยศก็โอเคนี่ต้องรอขึ้นเดือนใหม่นะฮะนี่เป็นรายเดือนต้องรอต้องรอขึ้นเดือนใหม่นะเดี๋ยววันที่หนึ่งก็จะซื้อตรงนี้ได้ อันนี้แอดยังไม่ใช้นะครับแอดยังไม่ใช้เพราะว่าแอดจะสงวนเอาเหรียญเหรียญเกียรติยศเนี่ยเอาเก็บไว้เหรียญเกียรติยศเอาเก็บไว้เอาไว้เอาไว้ซื้ออันนี้อันเดียวเลยเนี่ยเอาไว้ซื้ออันนี้อันเดียวเลยเป็นหลักครับส่วนในเจ้าตัวการ์ดคูปองศักดิ์สิทธิ์เนี่ยการ์ดสีทองเนี่ยที่เอาไว้อัญเชิญเนี่ยก็จะซื้อบ้างเป็นบางครั้งนะถ้ามันขาดจริงๆอ่ะจึงจะใช้นะครับ นี่มิตรภาพมิตรภาพนี่โอเคอยู่นะครับก็ใช้เรื่อยๆอันนี้เนี่ยใช้เรื่อยๆนี่นะครับใช้เรื่อยๆส่วนอันนี้ก็ได้เดือนละครั้งเดียวเนี่ยเดือนละครั้งเดียวก็ซื้อไปก็หมดแล้วนี่รอวันที่หนึ่งนะครับ ส่วนอื่นนี่ยังไม่อันนี้ไม่ใช้ไม่ซื้อนะครับไม่ซื้อเพราะพวกนี้เอาไปซื้อในตลาดมืดเนี่ยตลาดมืดมีขายเนี่ยตลาดมืดมีขายเนี่ยพวกค้อนในช่างอะไรพวกนี้ แล้วก็ อะไรล่ะ พวกไอเทมต่างๆที่ใช้ในการ ในการอัพตัวละครเนี่ยก็จะซื้ออย่างนี้ จะซื้อด้วยเงินนะครับ ใช้เหรียญไม่ซื้อนะไอใช้เพชรเพชรลุงไม่ซื้อนะครับ ก็มาดูอีกอันหนึ่งคืออุปกรณ์เห็นไหมฮะ อุปกรณ์นี่ นี่นี่ได้อีกแล้ว ได้อีกแล้วหกร้อยยี่สิบห้า หกร้อยยี่สิบห้านะครับเพราะฉะนั้นแอดจะมาซื้อก็คือเนี่ย หนึ่งสองสามรายการแอดจะซื้อแค่นี้ ถ้าจำเป็น ก็จะซื้ออันนี้ จำเป็นจะซื้ออันนี้นะครับเพราะว่าไอ้ไอ้อันเนี้ยไอ้วิญญาณอันเนี้ย มันเอาไปอัปเกรด อาวุธและอุปกรณ์ได้ ทุกทุกแบบเลยตั้งแต่อาวุธเสื้อเกราะหมวกแล้วก็เครื่องประดับแต่ส่วนอันเนี้ยแอดจะเอาไว้ใช้สำหรับการ อัปเกรดเครื่องประดับตีบวกเครื่องประดับมากกว่า เพราะว่าไอ้ส่วนสามอย่างเนี่ยมันสามารถใช้ตัวมันเองตีบวกกันเองได้เช่นมีอาวุธสองเล่มที่เหมือนกันก็เอาไปตีบวกกันได้นะฮะทีนี้พอเรามีหกร้อยเนี่ย หกร้อยเนี่ยเอามาซื้อเลยซื้ออย่างละหนึ่งเลยอย่างละหนึ่งเลยนะครับเพราะว่ามันสองร้อยเท่านั้นเองใช่ไหมฮะสองร้อยก็ซื้อได้สามชิ้นอย่างละหนึ่งชิ้นนะครับอ่ะซื้อเลยดีกว่า ซื้อเลยหนึ่งชิ้นป้าบนี่ได้แล้วซื้อเสื้อเกราะอีกหนึ่งชิ้นป้าบนี่ซื้อหมวกอีกหนึ่งชิ้นป้าบนี่หมวกอะไรรูปร่างแปลกๆหมวกความโกรธเกรี้ยว ของดาร์กแลนด์โอเคนะฮะ ทีนี้พออุปกรณ์หมดแล้ว อุปกรณ์หมดแล้วนะฮะเราก็ไปดู ความจำนะครับ ชิ้นส่วนความทรงจำนี่ ชิ้นส่วนความทรงจำเรามี สี่พัน กว่าแล้วเนี่ยเก็บเอามาเก็บเอามาไว้เพื่อทดลองให้กับคุณผู้ชมกับเพื่อนๆได้ดูเลยเนี่ย เราก็มาซื้อเลยซื้อเลย สองพันหกร้อย นี่นะครับเนี่ย สองพันหกร้อย เนี่ย ยังเหลือยังเหลืออีกนิดหน่อยเอาซื้อเลยเครื่องประดับ ปั๊บหนึ่งชิ้นได้เลยเอ่ย ผ้าคลุมแห่งแสงแล้วยังเหลืออีก หนึ่งพันห้าร้อย เหลืออีก หนึ่งพันห้าร้อย นี่เก็บรวมไว้นะครับให้ได้ สองพันหกร้อย ถ้าเท่ากับวันนี้เราได้ของครบเลยนะ ทั้ง อาวุธ เสื้อเกราะหมวกและเครื่องประดับครบเลยสี่ชิ้นทีนี้พอได้แล้วเราไปดูกันอยู่ที่ไหนมันอยู่ในกระเป๋า นะครับ อยู่ในกระเป๋าลองแตะเข้าไป แล้วก็แตะที่อุปกรณ์ตรงนี้นี่นี่นะครับ นี่แตะตรงนี้เลย แตะปั๊บ เห็นไหมครับ นี่เลยนี่ที่เราได้มานี่นี่ แล้วก็ของเก่าได้มาแล้วกี่ชิ้นวันนี้ได้สี่ชิ้นครบเลย ของเก่าก็ยังมีอยู่นี่ที่เราได้มาใหม่มันจะมีคำว่า new นะครับ new นี่ new นี่นะครับส่วนไม่มี new นะอาจจะเป็นของเก่า เอ๊ะมันก็ new หลายอันโอ้แต่ว่ามีเยอะเลยโอเคเมื่อกี้เราได้อะไรบ้างเราได้อันนี้ ความโกรธเกรี้ยวของ Dark Land นี่นะครับอันนี้เป็น เป็นหมวกเครื่องประดับเนี่ย จำนวนการใส่ จำนวนการใส่อ๋อนี่เป็นหมวกนะครับเป็นหมวกใส่ได้กับ เอ่อใส่ได้กับทหารหอกดาบม้าแหมขออภัยครับ หลังบ้านอีแตนวิ่งประจำเลยนะใส่ได้ สามรายการนะครับสาม สาม สามทับนะครับโอเคเราไปลองใส่กัน หอกดาบม้าใช่ไหมฮะ อ่าถอยหลังไปดู แต่ที่ฮีโร่ ดูที่ว่าฮีโร่อันไหนที่เรามีแบบนี้บ้าง อ่าหมวกนะครับดูที่หมวกหมวกก็จะดูเนี่ยดูอันนี้ เช็คเลยเช็คเลย อ่าความโกรธเกรี้ยวของดาร์กแลนด์ มีไหมเอ่ยไม่มีตัวละครตัวไหนเราใส่เลยนะเนี่ย เนี่ย ไม่มีเลยไม่มีเลย ไม่มีเลย แน่ๆเลยถ้าไม่มีเดี๋ยวเราก็มันก็ไม่มีไม่มีการอัปเกรดใช่ไหมครับเราก็เอาไปใส่ให้ตัวละครตัวใหม่เลย หอกดาบม้า นี่ไม่มี แน่ๆไม่มีแน่ๆ จะหมดแล้ว ตัวละครเราจะครบแล้ว หมดแล้วนะครับนี่ขึ้นตัวละครแรกแล้วเนี่ย เนี่ยครับไม่มีแล้วไม่มีเราก็จะพิจารณาใส่เลยหอกดาบม้าใช่ไหม หอกดาบม้าอันไหนที่ยังไม่มี หอกนี่คนนี้หอกมีไหม อารอน อารอนก็มีแล้วนะครับมีแล้ว เอาไป ตัวนี้ล่ะวากัส วากัสยังไม่มีอ้าวให้วากัสก่อนก็ได้ หอกอ่าให้วากัสเลยก็แตะที่ อันนี้หมวกของเดิมของวากัสเนี่ยมันเป็นหมวก เป็นหมวกระดับ เอส อาร์ ธรรมดานะครับแต่เลเวลนะเขาอัพไปถึงสามสิบ ก็ไม่เป็นไร เอา เอส เอส อาร์ ใส่ไปเลยแทน เลือกแทนที่ เนี่ยแล้วก็ไปเจอหมวกนี้ใช่ไหมครับนี่แล้วก็แตะเลยใส่แทนที่ปั๊บ ใส่ปึ๊ด นี่เข้าไปแล้ว อ่าไปไหนแล้ววากัส นี่ เห็นไหมครับได้แล้วเราก็อย่าลืมว่าอัพให้มันเต็มยี่สิบนะครับแล้วก็เสกด้วย อ่า อัพไปเลย ทำให้เต็มยี่สิบนะครับ เออเยอะมากเลยนี่เอาเอาเอานี่แล้วกัน นี่ค้อนในช่าง นะค้อนในช่างหายากเอาเลย ใส่เลยใส่เลยนะ ห้าชิ้นใช้เงินสี่หมื่นแปด แตะเลยปั๊บนี่ ขึ้นไปสิบห้าแล้วนะครับ ชิ้นเดียวใช้เงิน เก้าพันหกร้อย นะครับ หนึ่งชิ้นเนี่ยใช้ เก้าพันหกร้อย โอเค ใส่ให้ครบห้าชิ้น ยี่สิบ เลย สิบ ชิ้นนะฮะ เท่ากับใส่ไป สิบ ชิ้นได้เต็มเลเวล ยี่สิบ นะครับ ก็ขึ้นแล้ว ค่าพลังของ วากัสขึ้นมาเป็น สี่พันสองร้อย แล้วนะครับ แล้วก็อย่าลืมว่าอัพตรงนี้ด้วย ถ้าอัพตรงนี้เราก็ไปดูว่าของเก่าเขาใช้อะไร เราอาจจะอัพให้มันเหมือนกันเพื่อให้ได้ สี่ ชิ้นนะ เพื่อให้ได้ สี่ ชิ้น นะฮะ เพราะถ้า สี่ ชิ้นเนี่ยเราจะได้ค่า skill เพิ่มนะครับ ค่า skill เพิ่มมา เต็มเลย อันนี้ได้เรามันมีแค่ สาม ชิ้นมันจะได้ skill skill อันแรกเลย สอง ชิ้นเนี่ยได้ เอช พี บวกขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ วากัสจะมี เอช พี ค่าพลังบวก สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะเราจะเอาอันล่างด้วย เราก็ต้อง อัพอันนี้ให้เป็นอะไรอันนี้ของเดิมก็คือหนาม ของเดิมคือหนามนะครับ เราก็จะอัพ หมวกอันนี้ให้เป็นหนามด้วย ตี ตีเสร็จปั๊บเสกนะเสกเราเลือกหนาม หนามอยู่ไหนเอ่ย หนามอยู่นี่ นะหนามเป็นรูปตัว เอส นี่ฮะ หนามนะเขาจะบอกเนี่ย เขาจะบอกหนาม ตีเลยใช้เงิน สองหมื่นห้าพัน ปั๊บ ไปเลยไปเลยได้ดีไม่ดีเอาแหละ เพราะว่ามันเป็นครั้งแรก โอเคอยู่ตกลงบันทึก status บันทึกไป ออกไปดูซิ อ่า ขึ้นไปแล้วนะครับ ค่าพลังของวากัสขึ้นไปเป็น สี่พันสี่ร้อยสี่สิบห้า แล้ว นี่ก็จะเป็น ครบเลย เซตเลยยกเซตนะครับ ยกเซตก็จะได้นี่ไง จะได้ skill ทั้งสองรายการ นะครับ skill รายการแรกก็คือค่าพลังบวก สิบเปอร์เซ็นต์ skill ที่ได้เพิ่มมาก็คือ เมื่อโดนโจมตีเนี่ยโอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์ ในการสะท้อน damage ที่ได้รับในครั้งนั้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ๋อ มีโอกาสนะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะสะท้อนก็คือเหมือนว่า เป็นคล้ายๆเป็นโล่สะท้อนพลังออกไปทำให้เราได้ได้รับ damage ลดลงนะครับ ได้รับ damage ลดลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือ damage ที่เราได้รับลดลงเหลือครึ่งหนึ่ง ความแรงเหลือครึ่งหนึ่งนะฮะลดแรงปะทะประมาณนั้นนะครับ อ่าโอเคนะครับวากัสเสร็จไปแล้ว ทีนี้